อ่าสวัสดีค่ะ พบกับพี่วิลาและน้องเลียวอีกแล้วนะคะ
สีอันนี้อ่ะ
อันนี้ของอันนี้เอาไหนเนี่ย
เอาไหน
ไม่หนูไม่เอานี้แล้ว ต้องเอาแบบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แล้วแต่หมูกระทะนะคะ พาเด็กๆมากินอาหารเย็นกัน
นี่ได้แล้วแม่ดู
เราก็มาเป็นคนแรกเลยนะคะ เนี่ย พี่มิลาจะกินอันนู้นน่ะน้องจะกินอันนี้อ่ะน้อง
อ่าน้องอันนี้
เอา
อืม
เอาสีม่วงด้วยไหมอ่ะ
อร่อยพี่นาลองชิมดูก่อน
อ่าไหน
พ่อห้อง พ่อห้องมันแจกไหม
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมันแจก
อ่าอ่าไปได้ไปกินตรงนู้น
พี่นาอะไร เอาตักน้ำแข็งอันนี้ไปก่อนถ้าทำแตกนะตักน้ำแข็งนะลูกตักนี้ลูก
นี่น้ำแข็งอยู่นี่ค่ะลูก
แม่ตามแม่กัน
นี่ค่ะ อ่ะ เชิญค่ะ ตัก
เอานี่ไหม
ใช่ค่ะ อันนั้นแหละค่ะ แล้วก็ตักใส่แก้วตัว
นี่น่ะ
ได้อยู่ ลองดูเอาใหม่ เฮ้ย ได้ไหม เทเลย เทฮึบฮึบอ่ะ โอเค พอยัง ได้เห็นไหม ได้แล้ว อ่ะ ไป
โอ้ยเยี่ยม
ไปค่ะ เอาน้ำไหนคะ
อยากเอาโอ้ยมีสีขาวแล้วก็สีดำเลยอ่ะ
มีสีขาวแล้วก็สีดำ เอาไหนอ่ะ
สีขาว
เอาอันนี้เหรอ
สีขาว
อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะ กด แม่ก็กดอย่างเงี้ย อ่ะ ได้แล้วค่ะ ถือ ไป
มันแสบมากเลยเราต้องรอ
อืม <laughs>